สวัสดีพ่อแม่พี่น้องนะครับ ทุกท่านนะครับที่เข้ามาชม คลิปที่ช่องผมนะครับ ก็มีคน request มานะครับ ขอผล test เต็มๆหน่อยนะครับ โดยใช้ตัว Arc a380 นะครับ เป็นแบบ PCIe 3.0 นะครับ Gen 4 เอ้ย Gen 3 นะพูดง่ายๆลองใส่กับ Gen 3 ดูหน่อยครับ ว่าเป็นยังไงบ้างครับ ถ้าเอามาเล่นเกมนะครับ เดี๋ยวจัดให้นะครับ เดี๋ยวไปที่เกมคราวที่แล้วนะครับ ล่าสุดเนี่ยเป็นเกมPUBG นะ เดี๋ยวคราวนี้เดี๋ยวจะทำเข้าเกมเป็น .A แล้วกัน อันนี้เป็นผล test เต็มๆเลยนะ เพราะว่าผมเล่นผ่าน Capture Card นะ ในคลิปเก่าๆนะที่ด้านตั้งแต่วันแรกนะผมเล่นผ่านเครื่องตัวเองเลย นะเล่นไปแล้วก็ไลฟ์ไปหรือว่าอัดวิดีโอไปนะที่เครื่องตัวเองเลย มันอาจจะไม่เต็ม ประสิทธิภาพนะครับ อันนี้ น่าจะเต็มประสิทธิภาพแล้ว เดี๋ยวลองเข้าไปเล่นกับบอทดูนะครับ ก็จะเป็นเดี๋ยวผมเขียนไว้แล้วกันนะ ใส่ตัวหนังสือก่อน ขอใส่ตัวหนังสือก่อน ก็จะเป็น i3 นะ i3 12100 แล้วก็ เป็นการ์ดจอนะ Arc A380 แล้วก็เป็น แรมนะ 8x2 บัส 266 นะครับ แล้วก็เป็น บวก PCIe 3.0 นะครับ อันนี้เล่นผ่าน PCI 3.0 นะ ผมลองเล่นผ่าน 4.0 แล้วนะ มันก็ได้ดีกว่า 3.0 เนี่ยประมาณ สัก 10% นะ ถึงบอกมาดูนะ โอเค อ่ะ วางตรงนี้ อ่ะ ให้ชัด มีชัดอีก เดี๋ยว ขอปรับแป๊บหนึ่ง สักครู่เด้อ สีแดงแล้วกันวะ โอเค เรียบร้อยแล้ว นะ ตรง อ่ะตรงนี้หน่อยกัน อ่ะ ตรงนี้นะ ตรงขวาล่างนะ ก็เป็นการ์ดจอเนี่ย เล่นอยู่เลยเนี่ย นะ เล่นอยู่เลยเห็นปะ เอาให้เห็นเลยว่าผมไม่ได้โกงนะ ตอนนี้ก็ โอ้โห เฮ้ย 166 เฟรมเลยเหรอ 170 เฟรมเลยเหรอ เดี๋ยวนะ มีอะไรผิดพลาดไปเนี่ย ปรับค่าอะไรไว้วะเนี่ย ปรับแบบ ultra ไว้นะ ultra เลยสูงสุดนะ นี่สูงสุดเลย มันเยอะจังวะนะ โอ้โห เยอะนะ แต่เกม .A นะ ส่วนใหญ่ก็เล่นผ่าน VSync นะ บางคนส่วนใหญ่จะเล่นผ่าน VSync นะ เพราะว่ามันเย็นกว่านะ นี่ก็ ตอนบวกก็150กว่าเฟรม เอ้ย140แล้วตกมา150นะ ก็ประมาณนี้นะ โอ้ .A เล่นเฟรมแค่ มีเฟรมแค่5มี60-70เฟรมก็เล่นได้สบายแล้วนะ ไม่รู้จะเอาเยอะไปทำอะไรนะ .A โอเคนะ รู้เรื่องนะ เดี๋ยวลองปรับเป็นแบบ VSync ดู เป็น DirectX 11 นะ แล้วก็ลองใช้แบบตั้งค่าขั้นสูงใช้ VSync สูงสุด ล็อก 60 เฟรม บอกเลยว่าเนียนกริบ นะไม่มีปัญหา ถ้าภาพมันสะดุดหรือกระตุกมันอาจจะเป็นปัญหาที่ Capture Card ของผมเอง นะมากกว่า